สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบบนในชุดมาตรฐานนะคะ เราลุยเอาสูตรสำคัญสำคัญไปก่อนดีกว่าเนาะ หลักสิบล่างนะคะ ของงวดเก่านะวันที่สิบหกนะคะ สิบหก มีนาคม เดี๋ยวเราก็มาต่อของวันที่หนึ่งเมษายน แต่ก่อนจะมาต่อเดี๋ยวเราดูของเก่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองวางเหมือนเก่าเป๊ะเลยเนาะ หลักร้อยนะคะ งวดที่ผ่านมาเราก็ได้ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ได้เลขหกเลยเนาะ ได้เลขหกตัวเดียวเลย ก็ออกมาที่หกสองหกเข้านะคะ แล้วงวดที่ผ่านมาหลักร้อยเราก็ไปทำได้ตัวเดียวเหมือนกันเลย แต่เป็นเลขสามนะคะ ซึ่งเป็นเลขที่ติดดับระยะยาว อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าดับจะเอาอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นหลักร้อยเราอาจจะต้องกันไว้ถึงสามตัวเลยนะ ตัวเด่นแล้วก็ตัวสำรองอีกสองตัวนั้นต้องใช้ด้วยนะคะ เผื่อดับเอาอยู่แล้วก็อาจจะมาตัวสำรอง หรือว่าดับอาจจะเอาไม่อยู่ เพราะว่าชนเด่นแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้พอดูหลักสิบบ้างเนาะ หลักสิบนะ เอ่อ ตัวเด่นสุดเลยก็คือเลขสองนะ เด่นสุดรองศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สี่ หก เก้า นี่รองเสมอเสมอกันเลยนะ ตัวรองมันเยอะ แล้วเด่นแค่ตัวเดียวเลยนะ เลขสอง ซึ่ง ไป ติดตัวที่ไม่มาของ สูตรครบนะ สามตัวบน อ่า อาจารย์ก็คิดว่า มันจะดับเอาอยู่นะ มันไม่อยู่ใช่ไหมท่านผู้ชม เวลามันจะมามันก็มานะ อาจารย์คิดว่าเราเอาตามสูตรดีกว่าเนาะ หลักร้อยอาจารย์ก็ชอบแนวทางของเลขสามเหมือนกันนะคะ จะไม่ทิ้งนะเลขสามไว้ที่หลักร้อยเลย แล้วก็จะเดี๋ยวอาจารย์จะเสริมหลักร้อยในชุดพิเศษให้สี่ตัวนะคะ มาทุกงวดเลยระยะยาว เดี๋ยวมันมีอยู่แค่สี่ตัวแล้วมาบวกกับเลขสามไว้ด้วยนะคะ ส่วน ในแนวทางของหลักสิบเนาะ หลักสิบของของเก่าเนี่ย มันจะ ได้สองเต็มพิกัดเลยนะคะ ก็คือหกสูตรเลย สองเนี่ย สาม สี่ ห้า หก ก็คือเลขสองขอใช้เป็นสีเหลืองนะ มันแจ่มสองเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมมีครบทุกสูตรเลย แล้วก็ออกมาที่หกสองหกมาจริงๆนะคะ ทีนี้เราลองมาตาม อันเก่าเนาะมันจะมีหลักร้อยนะคะ ที่อาจารย์ทำไว้ของงวดเก่าได้หกหลักสิบได้สองและหน่วยบนแบบสามตัวมีสามหกแปด อ่าสามหกแปดก็ออกมาหกสองหกนี่เข้าตรงๆเลยนะ แต่ว่ามันจะมีหน่วยบนในชุดไม่พิเศษ อันนี้แบบสามตัวนะ ชุดแบบสามตัวเดินมันเดินนะคะ แต่หน่วยบนในชุดมาตรฐานเนี่ยไม่ไม่เดินนะคะท่านผู้ชมมีตัวเด่นสุดก็คือเลขหนึ่งเนี่ยฮะ อันนี้ตามนี้เลย เดี๋ยวลองมาลองไล่ๆดูแล้วก็ค่อยๆคัดนะ ลองวัดดวงกันดูนะ เพราะว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งยากนะคะ อาจารย์คิดว่าสองตัวล่างง่ายกว่าเนาะง่ายกว่า แต่ก็เราเป็นนักคำนวณเราก็ต้องคำนวณทั้งทั้งบนทั้งล่างนะคะทำเต็มที่นะ อย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อว่าหกสูตรก็เข้าจริงๆเนาะเด่นอยู่แค่ตัวเดียวเลยด้วยใช่ไหม นี่เรามาไล่ดูงวดนี้ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะในชุดมาตรฐานเลยเนาะ อ่ะ อันนี้เก็บไปก่อนนะ มาดูเล่มเก้าก่อนเลยนะคะเล่มเก้า สูตรที่หนึ่ง ที่อาจารย์ใช้อยู่ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ อันนี้แหละเนาะหนึ่งสองเดี๋ยวดูซิอันแรกคือหนึ่งสองสี่หกศูนย์สามเดี๋ยวอาจารย์อิงของเก่านะคะก็คือแนวทางของสูตรนี้เลย นี่ ตรงนี้นะเป็นสูตรระยะยาวนะสูตรนี้หลุดสองงวดนะคะตั้งแต่แปดเจ็ดสามนี่ หลักสิบ เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นหน่อยดีกว่ามองไม่ค่อยเห็น อ่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวสไลด์เอาเนาะแปดเจ็ดสามเนี่ยก็ไล่ไปนะคะ เนี่ยระยะยี่สิบห้างวดนะหน้านี้ เนี่ยถึงหกสองหกหลุดสองงวด หลุดแล้วเข้าแล้วก็หลุดแล้วก็กลับมาเข้าหลายงวดเลยอาจารย์ก็เลยใช้ งวดงวดที่ที่ใช้ของงวดที่แล้วก็คือหนึ่งสองสี่หกศูนย์สามนี่ออกหกสองหก ส่วนงวดนี้อันนี้มันเต็มพิกัดยี่สิบห้างวดไปแล้วนะเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้นะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้างวดนะเดี๋ยวงวดที่ยี่สิบหกขึ้นหน้าใหม่ โอ้ย งวดที่ยี่สิบหกนะ สองสามห้าเจ็ดหนึ่งสี่โอเคถูกต้อง นี่ค่ะ สองสามห้าเจ็ดหนึ่งสี่ออกอะไรรอผลอยู่ เป็นสูตรที่หนึ่ง อันนี้งวดที่แล้วอาจารย์ให้ไว้สองดาวนะคะก็ยังไว้สองดาวอยู่ต่อไป สูตรที่สองก็อยู่ที่เล่มเก้านี่นะ สูตรนี้เล่มนี้เข้าหลายสายสูตรเลย ขนาดอาจารย์เลือกเลือกเอาไปแบบเดาๆเอาเนาะแล้วก็เลือกเยอะด้วยนะเลือกต้องหกสูตรเข้าทุกสูตรเลยโอ้ งวดนี้ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะ เออ ห้า ตรงหนึ่งสองสามอยู่ตรงไหนเนี่ยอาจารย์ยังหาไม่เจอเลยหนึ่งสอง สาม อ๋อ นี่เจอแล้ว งวดที่แล้วนะ เป็นงวดที่สิบเก้า งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเนาะ โอเคเลย สูตรนี้ก็ เข้าดีนะคะท่านผู้ชม หลุดแค่งวดเดียวนะ เริ่มที่เริ่มใช้ไปได้งวดสองงวดแล้วก็หลุดเลยเนาะ แต่ก็หลุดแล้วก็กลับมาเข้า ตั้งแต่แปดเจ็ดสองนะ อันนี้ก็งวดที่หนึ่ง แปดเจ็ดสอง หกศูนย์ห้า แล้วก็ไล่มา อาจารย์สไลด์ให้ช้าๆนะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าแค่หกสูตรนะ แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดนี่ไหม แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดแล้วหลุดเลยนะคะ แล้วก็กลับมาเข้า อาจารย์ก็ใช้สูตรนี้งวดที่แล้วนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เลย นับเรียงตัวนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ออกหกสองหกเลย อ่ะ เข้า งวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบเนาะ หลุดครั้ง หลุดงวดเดียว อันนี้รู้สึกจะเป็นสามดาวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แสดงว่าหลักสิบจะอยู่เลขต่ำไปยังเลขกลางๆนะ ไม่สูงมากนะ เออ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ เจ็ดแปดเก้านี่เลขสูง แสดงว่า แนวทางมาถึงเลขหกเลยนะท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตรงนี้เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้เป็นสูตรสามดาวนะคะ ต่อมาก็ ยังเล่มเก้าอยู่นะคะ ยังอยู่ในเล่มนี้อยู่ เล่มนี้เฮงเนาะ เข้าดีจังเลยเล่มนี้ อันนี้ก็สูตรที่สาม เดี๋ยวดูซิใช่หกแปดไหม อันเก่านะ โอเค หกแปดสองห้าศูนย์เจ็ด ถูกต้อง หกแปดสองห้าสี่ อันนี้เลยนะ สูตรนี้ วันนี้จะเป็น ห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าหก นะคะ สูตรนี้เลย โอ้ระยะยาวนะ สามสิบแปด งวด เดี๋ยวดูซิหลุดกี่งวดเนี่ย โอ้หลุดงวดเดียวนะท่านผู้ชม สูตรนี้ ที่อาจารย์รู้สึกจะเป็นดอกจันให้มั้ง เออ สูตรที่สองเหรอ สูตรที่สามที่ระยะยาวนะ สูตรนี้ก็ดอกจันไว้ให้นะ สูตรนี้ดอกจันไว้ให้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดศูนย์สามเลย เห็นไหม เดินดีนะ ยี่สิบห้างวดรวดเลยนะ เข้าทุกงวดเลยสูตรนี้ แปดหนึ่งสองนะคะ เข้า แล้วก็ งวดที่ยี่สิบหก งวดที่ยี่สิบหก อันเนี้ย สูตรเนี้ยมันหลุด มันหลุดสูตรหนึ่ง มันหลุดงวดหนึ่ง สองศูนย์สอง แล้วเข้ามาเข้ายาวเลยนะ เนี่ย สามสิบสี่ งวดแล้วค่อยหลุดนะ สามเก้าห้า เนี่ย มีแต่หลักร้อยที่เป็นเลขสามเนี่ย อันนี้หลุดนะ แล้วก็กลับมาเดิน หกศูนย์สาม เข้า เห็นว่าระยะยาวอาจารย์วัดดวงเข้าใช้เลยนะ เข้าจริงๆนะท่านผู้ชม หก หกสองหก นี่มีทั้งหกทั้งสองเลย แล้วงวดนี้ก็ ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่เก้าหก ห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าหก นะ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าหก อยู่ตรงนี้เลยสูตรที่สาม โอเค ต่อไปสูตรที่สี่อยู่เล่มนี้อีกเหมือนกันเล่มเก้านะคะ นี่สูตรนี้ก็โอเคนะ ระยะ ยี่สิบสี่งวดรวด อย่าดูวันนี้ใช่ไหมสามสี่หกป่ะสามสี่หกแปดสองห้าโอเคถูกต้อง สูตรนี้นะคะ นี่ เก้าศูนย์หกเนาะ ไล่ไปเลยนะอันนี้แนวทางของหลักสิบบนนะมีหลักสิบบนที่เป็นสีส้มๆนี่ทุกงวดเลยนะคะ จนกระทั่งถึงหกสองหกนี่เลย งวดนี้ก็จะเป็น เจ็ดแปดศูนย์สองหกเก้า เจ็ดแปดศูนย์สองหกเก้าโอเคนะ เจ็ดแปดศูนย์สองหกเก้า อ่าตรงนี้นะ แล้วสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมยังอยู่ในห้าตัวอยู่นะตรงนี้จะไม่เดินนะเลขสอง แต่ว่าเช็คมาแล้วเลขสองก็มีน้อยมีแค่สี่สูตรอย่างเงี้ยติ๊กไปก่อนนะคือคือเลขสองมันยังไม่เดินนะแถวเนี้ยแถวที่เป็นเลขสองเนี่ยทั้งแถวเลยไม่เดินนะเมื่อกี้สังเกตหรือเปล่านะคะเนี่ยตรงที่อาจารย์ติ๊กด้วยดินสอเนี่ย สองเนี่ย ตรงขีดขีดขีดเนี่ยมันไม่เดินนะก็เรียงไว้อย่างนี้แหละนะ จริงๆมันอาจจะ ระยะยาวขึ้นไปอีกนะ อาจจะเคยเข้านะแต่ว่าณตั้งแต่งวดที่ ยี่สิบสี่งวดรวดนี้จะยังไม่เข้าเลยนะต่อไปนะสูตรที่ห้าใกล้แล้ว ก็ยังเล่มเก้าอยู่นะคะเล่มเก้า สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะไม่ยาวมากเนาะ บางงวดที่แล้วอาจารย์ใช้เลยนะเพราะว่าเพิ่งแกะสูตรได้มาด้วยนะตามมาแค่สองสามงวดเองนะ สูตรใหม่เลยนะใหม่ใหม่สำหรับปีหกเจ็ดนี่เลยนะสองศูนย์สองนี่นะ เนี่ยระยะนี่มาเข้านะคะท่านผู้ชม หกศูนย์สามก็เข้าสามเก้าห้าเข้านะหกสองหกยังเข้าอยู่เอียงเอียงมาแบบนี้นะ ต่อมาเนาะห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์อย่าลืมนะคะมันมีแค่ประมาณเลขหกเนี่ย ห้ากับหกกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ไม่มีในสูตรที่เดินระยะยาวๆ อ่ะนับเรียงตัวเนี่ยไง เนี่ย สูตรเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ มันจะมีเลขต่ำๆก็คือห้ากับหกอยู่แถวนี้ อ่าแล้วฟ้าประทานก็ไม่มีห้านะ สูตรมันจะเป็นยังไงอาจารย์ก็ไม่ทราบนะไม่มีสี่ไม่มีห้านะ ตอนนี้นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะนี่ เราใช้หกสูตรเมื่องวดที่แล้วเข้าทุกสูตรงวดนี้อาจจะมีเข้ามีหลุดอะไรแบบนี้นะ ก็ตามไปเนาะ ดวงดีก็เข้านะคะดวงไม่ดีก็ ไม่เข้านะ ต่อมา เล่มสิบเนาะ เล่มสิบอันนี้สูตรนี้อาจารย์ชอบนะท่านผู้ชมเป็นสูตรระยะยาว ยาวมากเลยนะ อ่าตรงนี้ก็คือ ตอนณเวลานี้นะห้าสิบแปดงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ถึงตรงนี้ ขึ้นหน้าใหม่มันใช้ประมาณตรงนี้นะตรงศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะนี่ค่ะตรงนี้ ศูนย์หนึ่งเก้าแล้วเก้าศูนย์สามเราไล่มา นี่ค่ะ เข้าเดินดีนะเนี่ยห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบแปดงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ห้าสิบเก้าสำหรับสูตรนี้ สูตรยาวมากเลยนะสองใบบรรทัดที่อาจารย์บอกแต่งวดที่แล้วนะสูตรเนี้ยเล่มอยู่ในเล่มสิบนะห้าหกเจ็ดแปดสองสามใช่ไหมห้าหกเจ็ดแปดสองสามอ่า ห้าหกเจ็ดแปดสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดสองสามเคยมาเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดสองสามมาห้าเอามาได้ทุกตัวเนาะ อ่ะ ห้าหกเจ็ดแปดสองสามมีอยู่หกสูตร ครบแค่นี้นะคะ อ่า ลองเสี่ยงดูที่หกสูตรครึ่งครึ่งนะครึ่งครึ่ง ทีนี้เราก็มาเช็คเลยเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งนะมีสามสูตรในหกสูตร ไม่น่าจะใช่หลักสิบเลขหนึ่งนะ เลขสอง หนึ่งสอง สาม สี่เลขสองมีอยู่สี่สูตรนะคะท่านผู้ชมแล้วตรงนี้มันยังไม่เคยมาเลยเนาะ ไม่ทราบงวดนี้จะมาหรือเปล่าและอยู่ในสี่ห้าหกอาจารย์คิดว่ามันน้อยไม่เอานะคะตรงนี้มันไม่เคยเดินเลยที่อาจารย์ใช้ดินสอขีดไว้นี่ต่อไปเลขสาม หนึ่งสอง สามเลขสามมีสามสูตร เท่ากับเลขหนึ่งเลขสี่หนึ่งสอง สาม สี่ก็มีสาม ห้าหนึ่งสองสาม สี่ อ้าวเลขห้าเลขห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขห้ามีห้าสูตร อ่าห้าสูตรเนาะ ก็เยอะอยู่นะ ห้าสูตร จริงๆมันหกสูตรนะ เอาห้าสูตรใส่กรอบไว้ก่อนแล้วกัน เลขหก หนึ่งสอง สามสี่ห้า เลขหกก็ห้าสูตรนะท่านผู้ชมงวดนี้ไม่มีไม่มีทะลุเลยเนาะ ไม่มีแบบทะลุแบบหกสูตรเลย เลขเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า เลขเจ็ดก็ห้าสูตรได้สามตัวแล้ว งวดที่แล้วชนตัวเดียวเลยนะเน่งๆเลยคือ เออเลขสองเนาะ งวดนี้ดีสามตัวแล้วต่อไปเลขแปด หนึ่งสองสาม เลขแปดมีสาม เลขเก้า หนึ่งสองสาม อ้าวเลขเก้ามีหนึ่ง หนึ่งสองสามเลขเก้ามีสามสูตรนะ เลขศูนย์ หนึ่งสอง เลขศูนย์มีสองอ้าวน้อยกว่าเพื่อนเลยเนาะแนวแนวแนวทางของหลักสิบนะเด่น เขียนให้ไปก่อนเลยเนาะก็คือ ห้าหกเจ็ดนะห้าสูตรเท่ากัน ห้า หก แล้วก็เจ็ด นี่ก็เยอะแล้วนะคะต้องการแค่ตัวเดียวนะ ห้าหกเจ็ดเลยชนเสมอกัน อ้าว เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่าฟ้าประทานเอาอยู่นะ ตัวไม่มาสองตัวคือสี่กับห้า เพราะฉะนั้นตัวที่เราน่าจะเลือกก็คือ หกกับเจ็ดเนาะ หกกับเจ็ด อ้าวสี่กับห้าไม่มีนะในครบบนฟ้าประทานห้าอาจารย์ใส่สีเหลืองนะ อันนี้มันเสมอกันนะคะท่านผู้ชมชนกันที่ห้าห้าสูตร เลขห้า ไปชนกับตัวมายากของฟ้าประทาน เลขหก เลขหกนี่ไปชนกับวิ่งตัวเดียวนะคะที่ชอบมาที่สิบหน่วยอ่าหก แล้วก็ เจ็ด ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้ อยู่ จะออกปีพศหรือเปล่าคะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปเช็คหลักหน่วยอีกทีหนึ่งเนาะ หลักหน่วยเดี๋ยวก็ไปคัดเลือกเอาเฉพาะสูตรที่มันเข้านะ อ่าชอบชอบมากๆเลยนะก็เอาสองตัวนี้แหละ อาจารย์ยังคิดอยู่เลย เอฟ ซี บอกบางท่านบอก อาจารย์สามดับก็ให้ดับอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเกิดดับเอาไม่อยู่แล้วยุ่งเลยนะเพราะว่าเราได้แค่ตัวเดียวห้ามทิ้งเนาะ เลขสามตัวเดียวเลยงวดที่แล้วก็หกตัวเดียวเหมือนอย่างเนี้ยงวดที่แล้วสูตรนี้ได้ หกสูตรนี้ได้สองตัวเดียวนะ งวดนี้ดูสิเห็นไหมต้องได้ตั้งสามตัวเสมอกันที่ห้าสูตรหมดเลย อ่าอันนี้เนาะ สรุปก็ใช้ห้าหกเจ็ดอาจารย์เขียนด้วยดินสอเนาะแต่ว่าห้าเนี่ยมันติดไอ้นี่นะ ติดไอ้สี่กับห้าของฟ้าประทานนะก็จะเหลือแค่สองตัวก็ไม่เยอะนะสองตัวเองเนาะเดี๋ยวค่อยคัดเลือกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูหน่วยก่อนว่าหน่วยได้อะไรนะคะ ยังเหลือเวลาอีกหลายวันเนาะ บอกว่า เอฟ ซี ก็บอกให้อาจารย์พักผ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะ อ่ะ หกกับเจ็ดนะแล้วส่วนห้าก็ติด ครบบนฟ้าประทานไม่มีสี่กับห้าใช่ไหมสี่มันหายไปแล้วแต่นี้ห้านี่เยอะก็เลยต้องใส่สีเหลืองไว้ เป็นเป็นเด่นหกกับเจ็ดและสำรองห้าแล้วกันเนาะในแนวทางของหลักสิบบนเอาเราได้ร้อยแล้วสิบแล้ว ร้อยเดี๋ยวไว้ไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแหมถ้าเกิดว่า มันอาจจะไม่มาก็ได้นะท่านผู้ชมอาจารย์ทำหลักร้อย ระยะยาวไว้ เดี๋ยวให้ดูตอนนี้เดี๋ยวมันจะสับสนนะคะค่อยไปค่อยไปตั้งชื่อคลิปว่าเป็นหลักร้อยบนชุดพิเศษดีกว่า ระยะการเดินอาจารย์คำนวณมาเนาะอันนี้เป็นของเก่านะไม่ใช่ของใหม่ไม่ทราบงวดที่แล้วสไลด์ให้ดูหรือเปล่าจะมีสี่ตัวนะงวดที่แล้วจะมีหนึ่งสองหกแปดใครแคปหน้าจอตรงนี้ไว้บ้างของเก่าแน่เลยอันเนี้ยหนึ่งสองหกแปดเพราะยังไม่ได้คิดใหม่เลยนะคะออกหกสองหกเข้าเดี๋ยวดูงวดนี้เนาะว่าได้เลขอะไรนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่มีเลขสามอาจารย์ก็จะตัดเลขสามทิ้งไปแล้วจะเอาตัวเลขนี้ไปชนกับตัวสำรองดูซิตัวไหนเยอะก็จะเลือกตัวนั้นนะคะอ่าสำหรับคลิปที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี่จะอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะคะท่านผู้ชม สู่สิบบนชุดมาตรฐาน เราอาจารย์รวมกันนะทั้งบนทั้งล่างไล่ไปอ่า อี พี ที่สิบเก้านะคะจะเป็นหลักสิบบนในชุดมาตรฐาน เดี๋ยวใครอยากจะดูสูตรไหนอีกเออมี เอฟ ซี คอมเมนต์ขอสูตรสามสิบหกชุดโต๊ดล่างมางวดที่แล้วน่าจะเข้านะ เอออยู่คนละใบบรรทัดกันเนาะเวลาเราเลือกอะไรเงี้ยนะมันเดินกำลังเดินดีนะคะ เออกำลังเดินดีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงให้วันนี้อาจจะลงให้วันนี้เลยเนาะเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงช่วงบ่ายบ่ายบ่ายประมาณสักบ่ายสามโมงเย็นนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่า ตอนนี้ลงสูตรบนก่อนนะสักสองสูตรเดี๋ยวตามไปด้วยล่างนะ โอเคนะอ่าสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ